โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม SevenKnight for Kakao เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานจริงของ บรันซ์ แอนด์ บรันเซล นะครับ ใน Arena ระดับ สองพันสี่ นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมได้มาตัวเดียวเวลสามพันนะครับ เดี๋ยวมาดูทีมของผมกันก่อนนะครับ ทีมของผมนะครับ ผมจะใช้เป็น ห้า ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้โอลี่นะครับ โอ้ย นะฮะ ใช้เป็นโอลี่นะครับผมเวลสามสองเท่านั้นเองนะครับ ตัวฟรีนะครับ มันแจกนะฮะ ผมไม่ได้สุ่มได้นะ โอเค ถามว่าเธอเอามาทำอะไรนะครับ ผมจะเล่นทีมกายภาพนะ แต่ผมจะเอาโอลี่มาลดเกาะนะครับผม ใครมีอิจิโกะก็ใช้อิจิโกะได้นะครับ หรือว่าใช้ S แต่ S มันจะไม่มีเกาะ มันจะไม่มีวอยชิลมันจะตายง่ายนะครับ ใครที่มีโอลี่ก็ใช้โอลี่นะครับ ลดเกาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ตัวต่อมาครับเดลโลน เดลโลนถามว่ามันทำอะไรนะครับ มันมี damage ด้วย แล้วก็เอามาเพิ่ม damage ความเสียหายให้ทีมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมนะครับ ถ้าใครไม่มีเดลโลนก็ใช้คาม่าแทนได้นะครับ คาม่า skill เดียวกันนะครับ ต่อมาครับ ไลอันนะครับ ไลอันผม สามสี่ เท่านั้นเองนะครับ ผมเอามาใช้เพิ่มจุดอ่อนให้ตัวที่อยู่ข้างหลังนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ใช้ Mercury แทนได้ครับ Mercury นะครับ ต่อมาครับ เทโอ นะครับ เทโอ ผมเอามากันสะท้อนครับ กันสะท้อนทั้งทีมนะครับ ทำให้เราไม่โดนพวกทีมสะท้อนนะครับ วอชิลเราจะได้ไม่ต้องลดเร็วนะครับ ต่อมาครับตัว damage ที่เราจะมาทดสอบกันก็คือ บรัน แอนด์ บรันเซล นะครับ เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างแรงมากครับ เวลสามสิบก็แรงเหมือนกันนะครับ คือทีม Arena เนี่ยผมอ้างอิงมาจากอันดับหนึ่งของ Arena นะ นี่ฮะ เขาใช้โอลี่ อ่ะผมมี คาม่าผมไม่มี ผมใช้เดลโลนแทนนะครับ เทโอผมมี เมอร์คิวรีผมไม่มี ผมใช้ไลอันแทน แล้วก็บันแอนบันแอนบันเซลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบที่ Arena สองสี่กันนะครับ สัตว์เลี้ยงผมจะใช้เป็นตัวของเดลโลนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ อันนี้เราเจอทีมถึกครับ เวลสี่หก โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่า สู้ยากครับ ทีมเราตัวที่เวลสี่สิบขึ้นมีตัวเดียวครับ คือเดลโลนนะครับ damage เราจะเบามาก ถ้าเจอกับทีมถึกที่เวลเยอะๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับผม บรันซ์ & บรันเซล skill แล้วครับ เห็นไหมฮะ ทีมถึกก็โดนแรงเหมือนกันนะครับ แค่เวลสามสิบนะครับ ถ้าใครมีแบบเวลสามสองใส่ gem ได้เงี้ยแรงมากครับ โอ้โห ตอนนี้ตัวรถเกาะเราตายแล้วครับ เราจะเบาลงนะครับ นะฮะ มาดูท่านี้กันครับ โอ้โห ไม่มีตัวตายครับ โอเคครับ เกมแรกเปิดมาแพ้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมสองกันดีกว่านะครับ อ้าว เจอทีม <laughs> เจอทีมอะไรเนี่ย
우아한 움직임으로.
뭐 하고 놀까? 재밌는 거라면 뭐든지.
โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เจออีวานตัวเดียว วัดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเล่นเกมใหม่ เจอทีมถึกอีกหรือเปล่าครับ เจอทีมแปลกๆฮะ แต่น่าจะโหด นะฮะ ลินสิบสองนะครับ เทโอสี่สิบหก โอ้ใส่เซอินมาด้วยนะเนี่ย แปลกฮะ แต่ข้อเสียของทีมที่ผมจัดเนี่ยมันจะไม่มีตัวกันสถานะนะ มันก็เลยแบบจะโดนสถานะง่ายนะครับผม
모든 것을 꿰뚫는 빛의 일갈이야. 모든 것을 꿰뚫는 빛의 일갈이야.
โอเคครับผมชนะนะครับ
뭐 하고 놀까?
ก็
재밌는 거라면 뭐든지.
เดี๋ยวเราจบก่อน โอเคนะครับ ทีมที่ผมจัดที่มี บรันซ์ แอนด์ บรันเซล เลเวลสามสิบ เนี่ย ถ้าใครยังไงมีบี้เปิดแพ็คแล้วได้ บรันซ์ แอนด์ บรันเซล สักเลเวลสามสิบสอง ใส่ gem ได้เนี่ยจะดีกว่า สามสิบ เยอะเลยนะครับ เพราะว่าใส่ gem ได้มันจะมีผลกระทบต่อสิ่งต่างๆได้มากกว่านะครับผม ก็ถ้าจัดทีมแบบผมเนี่ยเวลยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็อยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นี่แหละไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ขึ้นอีกก็ลองหาตัวที่เออมีความสามารถหลากหลายนะครับ เพราะว่าเวลตอนนี้ยังน้อยๆนะครับ ก็ค่อยๆปั้นกันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย